สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอากาศไม่ค่อยจะเปิด วันนี้มาอยู่ที่สวนครูวัดครูครูเกษตร นะครับ มาชมสวนเรียน อย่างอยู่ไปน้องไม่ไปไหน นะอย่างอยู่ครับ อย่างอยู่ อ่าอย่างอยู่อย่างอยู่ นัวกับชีดกันฟุ้งอยู่เลยแล้ว วันนี้นะครับใช้ จุดกูมหัศจรรย์อัตรา ในการฉีด หนึ่งพันลิตร ต่อหนึ่งชุด ว้า ทำไรครับ ว่าอารมณ์ไม่ดีน้องชีดไกลจังวันนี้ ใบสวย อุ้ย นี่เพิ่งเงินขึ้นมาเห็น ออกดอก ซึ่งปลายยอด ลุย ที่จุดกูครับออกดอกซึ่งปลายยอดเล่นนี่ปลายยอดมีดอกกัน เลือดเฉือ